วันนี้จ้ามาเจาะลึกไอเทมป้องกันหรือประเภทแทงในเกม Mobile Legends กันนะคะทุกคน เปิดมาที่ชิ้นส่วนกาลเวลาบวก สามสิบ พลังโจมตีแบบปรับได้ บวก หกร้อย เอช พี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด cooldown เอฟเฟกต์ติดตัวลำแสงเมื่อคุณฆ่าหรือช่วยค่ะ จะลด cooldown ของ ultimate ปัจจุบันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยให้ใช้ skill ใหญ่ได้ถี่ขึ้นมาก ไอเทมนี้เหมาะกับฮีโร่ที่ต้องใช้ ultimate ในการปิดงาน เช่น คาเลอา คามิลา โอเดต ฟาซา และอีกหลายตัวที่เน้น damage จาก ulti หรือสาย sup ที่ต้องการความถี่ในการเปิด fight แบบต่อเนื่อง ในไอเทมต่อไปก่อโชติช่วง บวก เก้าร้อยห้าสิบ เอช พี บวก สี่สิบ พลังป้องกันเวท บวก สิบสอง การฟื้นฟู เอช พี ต่อวินาที เอฟเฟกต์ติดตัว พรศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้รับความเสียหายเวท จะได้รับพลังป้องกันเวทเพิ่ม ห้า บวก หนึ่ง x Level Hero มีผลนาน ห้า วินาที สามารถสะสมได้สูงสุด หก stack และรับได้ หนึ่ง stack ทุก ศูนย์จุดสี่ วินาที เหมาะสุดๆ กับการกันฮีโร่ที่ damage เวทต่อเนื่อง เช่น ออโรราวาเรีย แซโอเดตเซซิเลียน หรือพวก mage ที่เน้นปั่น damage ระยะยาว ใส่แล้วอึดขึ้นแบบเห็นผลชัดๆ แน่นอน ไอเทมต่อไปก่อสนธยาบวก หนึ่งพันสองร้อย เอช พี บวก สิบห้า พลังป้องกันกายภาพ เอฟเฟกต์ติดตัว Twilight เมื่อได้รับความเสียหายเกิน หกร้อย หน่วยในครั้งเดียว damage ส่วนเกินจะถูกลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด ช่วยลด damage หนักๆ จาก skill ได้เยอะมาก เหมาะสุดๆ กับการกัน damage แรงจาก skill เดียว เช่น อันดัดเบียทริก โบรดี้ไลลา บรูโน มอบโคบหรือฮีโร่ที่ combo แรงจัดในทีเดียว แทงหรือ fighter สายรับหนักเอาไว้ยืนได้นานขึ้นแน่นอน เกราะพลังสิง ไอเทมสุดโหดสำหรับสายบู๊ บวก หกร้อย เอช พี บวก ยี่สิบ พลังป้องกันกายภาพ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown เอฟเฟกต์ติดตัว เอาแต่แรงหลังจากสร้างความเสียหาย จะได้รับพลังโจมตีแบบปรับได้ บวก แปด ต่อวินาที ความเร็วเคลื่อนที่บวก สองเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีนาน สี่ วินาที สะสมได้สูงสุด หก stack รวมแล้วได้ บวก สี่สิบแปด พลังโจมตี และบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่ และถ้าได้ครบ หก stack จะลดระยะเวลาการถูกควบคุม สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วย
เหมาะกับใคร
ไอเทมนี้เหมาะกับพวกนักฆ่าและตัวพลิ้วที่อยากได้ทั้ง damage ความเร็วความถึกเล็กน้อย ตัวอย่างเช่นเบเนเดตตาหลิงฮายาบูสะหรือนักยิงก็ออกได้เหมือนกัน ถ้าอยากมี step หลบ skill ได้มากขึ้น อมตะไอเทมเปลี่ยนเกมให้คุณมีชีวิตที่สอง status ที่ได้รับบวก แปดร้อย เอช พี บวก สิบห้า พลังป้องกันกายภาพ เอฟเฟกต์ติดตัวอมตะหลังจากตาย จะฟื้นคืนชีพใน สองจุดห้า วินาที ฟื้น เอช พี สิบหกเปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุด ได้รับก่อดูดซับความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดสิบ x Level Hero เกราะอยู่ได้นาน สาม วินาที cooldown สองร้อยสิบ วินาที สรุปสั้นๆ อมตะเป็นไอเทมที่ช่วยชีวิตได้จริงจัง เหมาะกับเจอพวก combo แรงๆ อย่างกุชชั่น เฟดริน ฮายาบูซา ลิง หรือพวกที่ชอบ burst combo ใส่แบบตายทีเดียว ไม่ใช่แค่กันตายแต่กลับมาสวนกลับได้ด้วยเหมาะกับ fighter tank นักฆ่าบางตัว หรือแม้แต่นักแม่นปืนที่ต้องการ โอกาสที่สอง โล่ผู้พิทักษ์ไอเทมที่ออกมาทีศัตรูร้องไห้แน่นอน status ที่ได้รับบวก สองร้อยห้าสิบ เอช พี บวก ห้าสิบห้า พลังป้องกันกายภาพ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเคลื่อนที่เอฟเฟกต์ติดตัวเหน็บหนาว เมื่อคุณโดนโจมตีจะทำให้ศัตรู ลดความเร็วการโจมตีลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วินาที แปลว่าพวกตีเร็วๆจะตีได้ช้าลงทันที เอฟเฟกต์ติดตัวสูบชีวิตเมื่อคุณโดนโจมตี ศัตรูจะเสียเกราะและลดการฟื้นฟู เอช พี ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วินาที เท่ากับว่าดูดเลือดแทบไม่เข้าบวกตัวบางลงทันที สรุปง่ายๆ โล่ผู้พิทักษ์คือไอเทมตัดเลือดชั้นดีแถมลด speed ตีเหมาะมากกับการรับมือพวกตีเร็ว ดูดเลือดเก่งเช่น มิยามอสโคบ เคอรี่เบียทิคลาว และพวกนักสู้ต่อนักแม่นปืนที่โจมตีเร็วทุกสาย ไอเทมนี้คือหยุดพลังชีวิตคู่ต่อสู้แบบทันทีทันใด ถ้าเจอตัวดูดเลือดแรงเลือดแรงแล้วไม่ออกไอเทมนี้เท่ากับตายฟรี โล่แห่งอาธีนาคือเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดมาเพื่อต้านพ่อมดแม่มดทั้งปวง ค่า status ที่ได้รับบวก เก้าร้อย เอช พี บวก สี่สิบแปด พลังป้องกันเวทบวก สอง ฟื้นฟู เอช พี ต่อวินาที เอฟเฟกต์ติดตัวกำบังเมื่อได้รับความเสียหายจากเวทจะลดความเสียหายเวทลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินาที เอฟเฟกต์จะเริ่มเมื่อความเสียหายเวทสะสมถจุดหนึ่ง และจะสามารถรับเอฟเฟกต์นี้ใหม่อีกครั้ง หลังออกจากการต่อสู้ ห้า วินาที สรุปง่ายๆ โล่แห่งอาธีนาคือไอเทมกันเวทขั้นเทพ เหมาะมากในการรับมือกับ mage ที่บูม damage ในช็อตเดียว เช่นโอเดตออโรราวาเรียเวลเซซิเลีย หรือพวก burst mage สายเวทแรงจัด แนะนำให้ใช้คู่กับรองเท้าต้านเวท ท็อปบุนหรือเกราะโชติช่วงเพื่อเสริมเกราะเวทแบบสองชั้น ออราเคิลคือไอเทมที่เปลี่ยนการฟื้นฟูให้กลายเป็นพลังแท้จริง ค่า status ที่ได้รับบวก แปดร้อยห้าสิบ เอช พี บวก ยี่สิบ พลังป้องกันเวท บวก ยี่สิบ พลังป้องกันกายภาพ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown เอฟเฟกต์ติดตัว อวยพรเพิ่มประสิทธิภาพของการฟื้นฟู เอช พี และเกราะทั้งหมดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆ ออราเคิลคือไอเทมสำหรับสาย tank support fighter ที่ต้องการยืนได้นานและ heal หรือฟื้นเกราะแรงๆ เหมาะกับฮีโร่ที่มีหรือดูดเลือด เช่น เอสเมรันดา อวีจง ราฟาเอล่า มาทิลาดา หรือใครที่ออกดูดเลือด ทิปการเล่นใช้คู่กับชิ้นส่วนกาลเวลา หรือโล่แห่งอาธีนา เพื่อยืนแน่นยืนนาน เหมาะมากถ้าเจอทีมศัตรูที่มี damage กระจายแล้วเราต้องยืนชนยาวๆ สรุปสั้นถ้าอยากฟื้นเลือดไวโล่ขึ้นแรงยืน teamfight โคตรนาน ออราเคิลคือคำตอบ ไอเทมต่อมาเกราะโบราณอันทิคเวียลา ค่า status ที่ได้ บวก เก้าร้อยยี่สิบ เอช พี บวก สี่สิบ พลังป้องกันกายภาพ บวก สี่ การฟื้นฟู เอช พี เอฟเฟกติดตัว ยับยั้งเมื่อถูกศัตรูใช้ skill โจมตี จะลดพลังโจมตีกายภาพของศัตรูลง หกเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาที สามารถสะสมได้สูงสุด สาม stack รวมแล้วลด damage ศัตรูได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์สรุปเกราะโบราณคือไอเทมสุดแกร่ง เหมาะสำหรับรับมือกับพวกตัวตีแรงที่ใช้ skill เป็นหลัก เช่นเซเบอร์ที่ชอบ combo ดับในทีเดียว คลินจูหลง และ carry กายภาพทั้งหลาย เหมาะกับสาย tank และ fighter ที่ต้องยืนรับ damage แนวหน้าได้ดี ไอเทมต่อมา หมวกผู้พิทักษ์ Guardian Helmet ค่า status บวก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เอช พี เยอะมากกบวก ยี่สิบ การฟื้นฟู เอช พี Effect ติดตัว ฟื้นตัวฟื้นฟู เอช พี สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีอัตโนมัติ แต่ถ้าโดนโจมตี จะฟื้นน้อยลงเหลือแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิหลังจากพ้นการโดนตี ห้า วินาที จะกลับมาฟื้นที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตามปกติ สรุปหมวกผู้พิทักษ์เหมาะกับแทงสายอืดหรือพวกที่ไม่อยากกลับบ้านบ่อย บอกมากตอนเล่นเกม แค่แอบหลบในป่าหรือพุ่มไม้ก็ฟื้นเลือดไวแบบไม่ต้องวาบ ใส่แล้วยืนเลนโหดต้านไฟทน ฟื้นตัวโคตรคุ้ม หมวกคำสาป Cursed Helmet status ที่ได้ บวก หนึ่งพันสองร้อย พลังชีวิต เอช พี บวก ยี่สิบ พลังป้องกันเวท เอฟเฟกต์ติดตัว วิญญาณเผาไหม้สร้างความเสียหายเวท หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของเราต่อวินาทีให้ศัตรูรอบตัว เมื่อเป็น minion หรือ creep จะโดนแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก สิบห้า หน่วยต่อเลเวล ลดเกราะเวทศัตรู สาม หน่วยสะสมได้สูงสุด สาม ครั้งรวม เก้า หน่วย เป็นเวลา สาม วินาที สรุปเหมาะกับฮีโร่สายแทงหรือนักสู้ที่ต้องการ damage รอบตัวและเคลียร์ creep เร็ว ฮีโร่แนะนำบารัต แทงตัวใหญ่ยืน fight ทน มี damage จาก เอช พี เฟเดริน เฟเดริน แทงกึ่ง fighter fight นานเก็บ combo เอสเมรันดา เอสมาราดา นักเวทดูดโล่ที่ยืนได้นานเบเลลิกเบลาลิก แทงสะท้อน damage ศัตรูตีเราคือเจ็บเอง เข็มขัดสายฟ้า Thunderbelt status ที่ได้รับบวก แปดร้อย เอช พี บวก สิบห้า พลังป้องกันกายภาพ บวก สิบห้า พลังป้องกันเวท บวก ยี่สิบ ความเร็วเคลื่อนที่เอฟเฟกต์ติดตัว สายฟ้าอัศนีทุกๆ สี่ วินาทีการโจมตีปกติครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหายจริง True Damage ห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันกายภาพเพิ่มเติม บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันเวทเพิ่มเติม โดนศัตรูที่เป้าหมายหลักและศัตรูโดยรอบพร้อม slow เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชั่วครู่ เอฟเฟกต์ติดตัวการป้องกันแบบไฮบริด ทุกครั้งที่การโจมตี โดนฮีโร่ศัตรู จะได้รับบวกหนึ่งพลังป้องกันกายภาพถาวร บวกหนึ่งพลังป้องกันเวทถาวร สำหรับฮีโร่ประเภท Marksman และ Mage เอฟเฟกต์นี้จะมีผลเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมาะกับฮีโร่ประเภทใด tank tank นักสู้และนักฆ่านั้นเอง นอกจากนี้ support ระยะประชิดที่ชอบยืนเปิด fight ก็ใช้ได้เช่นกัน สรุปไอเทม Thunder Belt คือไอเทมกึ่งแทงสุดคุ้มที่ให้ทั้งเลือดเกราะเวท ความเร็ว และ damage จริงจากการตีธรรมดาหลังใช้ skill เน้นใช้ skill ตีปกติ ฟาดสายฟ้าได้เกราะฟรีถาวรจากการเข้าปะทะ เหมาะกับฮีโร่ที่เปิดก่อนและยืน fight นาน ปีกราชินี status หลักที่ได้รับบวก สี่สิบ พลังโจมตี Physical Attack บวก หกร้อย เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown Cooldown Reduction บวก สิบเปอร์เซ็นต์ Life Steal สูบเลือดกายภาพ Acid Demon Eye ปีศาจจำแลง เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้รับลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที ลด cooldown ของ skill ทุก skill ลง สอง วินาที cooldown ของเอฟเฟกต์นี้ หกสิบ วินาที Passive Defiant ขัดขืน ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่เสียไปเพิ่ม damage ของตัวเอง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มตอน เอช พี เหลือต่ำสุด เหมาะกับ fighter และนักฆ่า ข้อดีเหมาะมาก กับการสวนกลับเวลาถูกไล่ฆ่าทำให้ศัตรูปิดเราไม่ตายง่าย damage เพิ่มตอนเลือดน้อยเท่ากับโอกาสพลิกเกม ข้อเสีย cooldown นาน หกสิบ วินาที ต้องใช้จังหวะดีๆ ไม่กันเวท ไม่กัน critical ไม่เหมาะกับคนที่เน้นแทงสุดๆ
ไอเทมต่อไปชุดเกราะใบมีด Blade Armor เพิ่มพลังป้องกันกายภาพบวก เจ็ดสิบ แต้มคุณสมบัติพิเศษบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดความเสียหายจาก Critical Effect ติดตัว ชุดเกราะใบมีดเมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีปกติ จะสะท้อนความเสียหายกลับไปยังผู้โจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่ได้รับ คำนวณก่อนการลดความเสียหาย โดยบวกเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันกายภาพทั้งหมด และยังลดความเร็วของศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วินาที เหมาะกับใครเหมาะกับแทงส่วนใหญ่และ fighter บางตัว ใช้ได้ดีมากในการรับมือฮีโร่ที่เน้น critical แรงๆ อย่างไลลามิยะ หลิงจู่หลง และอีกหลายตัว